อีกหนึ่งวันในช่วงวันหยุดค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อิสระ แคมป์ปิ้ง แอนด์คาเฟ่ พิกัดอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ เดินทางจากกรุงเทพไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะคะ สำหรับอิสระ แคมป์ปิ้ง แอนด์คาเฟ่นะคะ ก็จะมีบ้านพักหลายแบบทั้งทรงโดม ทรงสามเหลี่ยม ทรงห้าเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ สำหรับที่พักของเรานะคะ ก็จะเลือกเป็นทรงสามเหลี่ยมค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ด้านในก็มีขนาดกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ตกแต่งแบบน่ารักน่ารักค่ะ ส่วนบรรยากาศด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นวิวที่สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ มีลำธารน้ำใสนะคะสำหรับช่วงปลายฝนนะคะ แล้วก็เริ่มต้นที่จะหนาวที่เนี่ยอากาศดีดีค่ะ เย็นๆนะคะ ก็จะมีหมูกระทะ ซึ่งเป็นเมนูเด็ดสำหรับสายแคมปิ้งเลยล่ะค่ะ ตื่นเช้ามาด้วยบรรยากาศที่เย็นสบายนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยก็มีสายฝนโปรยปรายลงมาให้ชุ่มฉ่ำเลยล่ะค่ะ มื้อเช้าที่สุดแสนอร่อยกับเจ้าของใจดีที่เก็บส้มโอมาให้ทาน แถมเป็นของฝากกลับบ้านด้วยนะคะ ใครที่เบื่อที่พักแบบเดิมๆหลีกหนีความวุ่นวาย มาเที่ยวแล้วก็อยากพักแบบชิลๆใกล้ชิดธรรมชาติและก็สายน้ำ พิกัดลายแทงอยู่ที่อิสระ แคมป์ปิ้ง แอนด์คาเฟ่ค่ะ